สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับช่องดาฟาสบูมนะครับ แล้วผมจะมาอัดคลิป EP ที่ 46 นะครับ ซึ่งมันออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมรีวิว EP ที่ 45 ไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้ โอเคอ่าฮะ โอเคเฮ้ย Cameraman โอ้โหโยนเลยเหรอ เอ้ย Speakerman บินผ่านไป เอ้าไอ้อะไรนะทีวี Mega TV Man ใช่ไหมเอาตัวอะไรนี่บอไอ้นี่ เฮ้ย มันดูดพวก Speakerman Cameraman หมดเลยยังไงนี่อุ้ยมันทลายไปอย่างนี้เลยเหรอเอายังไงทำไมเอ้ยทำไงอ่ะ เฮ้ย โอ้โหเหมือนมันจะพูดอะไรสักอย่างนึงนะ ครับ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวมันจะพูดอะไรสักอย่างนึงนะ แล้วก็จบคลิปแล้วครับ บาย แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจเพื่อทำให้คลิปของผมดังด้วยนะครับ